สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมา กินน้ำเขียวกันค่ะ อันนี้นะคะก็ตักน้ำแข็งให้น้องกันเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นน้ำเขียวนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนเทมานะคะ ก็คือแบบ วิวร่มรื่นมากบรรยากาศคือได้เลยทุกคน แล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนเทมา เพราะว่าแอบใส่เอฟเฟกต์ไปด้วยนะทุกคน และนี่ก็ถึงตาเราแล้ว นี่ตักน้ำแข็งไปเลยจ้า น้ำแข็งเป็นถังเลยนะ <laughs> กินได้ทุกเมื่อทุกวันเลย โอเคทุกคนก็นี่เลย ถ้าใส่น้ำแข็งก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ก็ตอนทา ไม่ใช่ตอนทาดิ ตอนใส่น้ำเขียวนะคะ ทุกคน แอบถ้าพูดผิดตอนไหนก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นร้านย่าเรานะคะ ทุกคนอยู่ที่ประจวบนะ